มีครับมีครับมีตัวครับมีตัวแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับเนาะ อุ้ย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 สามครับ ว่าน่าจะขานะครับ เอาลองเบิ่ง มันสีขาบ่ครับเอ้าติดอยู่ครับติดอยู่ แต่ว่าน่าจะรอดนะครับเนาะคิดว่า <laughs> เฮาถ้าแหหาเนี่ยอาจจะยั่งนะครับเนาะ แหแหหาเนี่ยอาจจะอยู่นะครับเนาะแต่ว่าแหเจ็ดคือแหผมมันอาจจะอยู่ เนาะ ฮะเรียบร้อยนะครับเนาะรอดเอาไว้เบิด เอ้านั่นเห็นบ่ครับเต้นออกไปแล้ว อ๋อมีอยู่ครับมีอยู่ครับ มีอยู่ครับโอ้โหครับ เสียบซะ เอ้า อันนี้บ่แม่นปลาเข็งนะครับเนาะเป็นปลากา ปลาโต ปลาโตเป็นปลากา ผมนึกว่าเป็นปลานิ่นนะครับเนาะโอ้แม่นปลานิ่นนะครับเนาะ นี่ นี่ครับเพื่อนๆเฮ้ยตัวหน่อยวะ นะครับตัวนึง ตัวนี้ <laughs> เกือบออกนะครับเนาะ นึกว่าปลานิ่นนะครับที่แรก ปลาครับตัวนี้นะครับ มึงเนี่ย ก็นะครับ มีครับมีครับมีตัวครับมีตัวแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับเนาะ เห็นดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ ออกออกหรือยัง อุ้ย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  อุ้ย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 สามครับ เป็นไงครับเป็นไง ปาดโถ ปาดโถ ครับเนาะนี่ ตัวเบ้งเบ้ง เอ็ม เอฟ เลยนะครับ โทษนะครับ เอฟ เอฟ เลยนะครับเนาะตัวนี้ โทษนะ โทษนะครับ นี่ตัวไม่ใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ สามตัว โอ้มีครับมีมีมีครับส้นส้นครับเนาะ ต่ำอยู่ครับตึกตึกตึกอยู่นะครับเนาะ มีครับมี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 นะครับเนาะ อู้นั่นนะครับส้นส้นอยู่ ครับแต่ว่าตัวน้อยมันตัวใหญ่บ่ฮู้ ครับเนาะแต่ว่าก็ใหญ่ก็เจ็ดเส้นแน่นอนแหละครับเนาะ เฮ้อเพราะว่าแหเจ็ด มาปลายังครับมาลุ้น ผมก็ว่าน่าจะเป็นปลานิ่นแหละครับ คิดว่านะครับเนาะ แม่นอีหลีนะครับเนาะอุ้ยอุ้ยนั่นดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วเอาหลุดแล้ว หลุดไปแล้วอยู่วะ เอาอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้อยู่บ่เนาะ เฮ้ย หลุดไปแล้ว เฮ้ย เอา เอา นี่อะไรอ่ะ ไอ้ยะ ทางเชิงเยิงอยู่ เอาละครับพัน หนึ่งตัวมาแล้ว สองตัวอยู่นะครับ นี่สาม มันไปเกี่ยวต่อนะครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> สามตัว